สวัสดีครับ วันนี้จะมาเสนอข้อมูลด้าน seo เบื้องต้นนะครับสำหรับ ผู้ที่ยัง ไม่เข้าใจ คำว่า seo คืออะไรนะครับ seo ก็คือการปรับแต่งเว็บไซต์เพื่อให้ติดหน้าหนึ่งของ Google นะครับ ในส่วนแรกที่เราควรให้ความสำคัญก็คือเวลาเราทำเว็บไซต์ขึ้นมาเนี่ย เราต้องคิดก่อนว่าเราอยากให้คน ค้นหาด้วยคำอะไรแล้วมาเจอเว็บไซต์เรานะครับ อย่างของผมก็คือรับทำเว็บ ผมก็จะใช้คำว่ารับทำเว็บไซต์ราคาถูกนะครับ ถ้าท่านเห็นจากในจอเนี่ย เขาจะมีรับทำเว็บไซต์ราคาถูกเชียงใหม่ รับทำเว็บไซต์ราคาถูกเชียงรายใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือ niche keyword นะครับ ก็คือ keyword ที่มีความหมาย แคบลงมานะครับ เพื่อ ที่เราจะได้เอา keyword นี้มามาทำการโปรโมทนะครับ เพราะว่า niche keyword เนี่ยก็จะมีคู่แข่งที่น้อยลงไปด้วยนะครับ ส่วนคำว่ารับทำเว็บไซต์ อย่างเดียวเนี่ย ก็คือเป็นเว็บไซต์ที่คนใช้ค้นหามากที่สุด และก็จะทำให้เรามีคู่แข่งมากที่สุดตามไปด้วยครับ ผมก็เลยเลือกคำว่ารับทำเว็บไซต์ราคาถูกนะครับ เพื่อที่จำนวนคู่แข่งของผมเนี่ยก็จะได้น้อยลงมานะครับ เมื่อเรากดมาที่เอ่อกด keyword แล้วมาที่หน้าผลการค้นหานะครับ ก็จะมีสองส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนด้านซ้ายมือกับส่วนด้านขวามือนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือก็คือเว็บไซต์ที่ทำการโปรโมท seo นะครับ แข่งกับเว็บไซต์อื่นๆนะครับ เพื่อให้ตัวเองมาอยู่หน้าหนึ่งให้ได้นะครับ นี่คือส่วนส่วนด้านซ้ายมือ ส่วนด้านที่สองเนี่ย ก็คือส่วนของ Google AdWords นะครับ ส่วนนี้เราไม่ต้องทำ seo เลยนะครับ ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องเอ่อเน้นอะไรมาก ขอเพียงแต่เรา เอ่อ ชำระค่าบริการให้ Google นะครับ Google เขาก็จะเอาเว็บไซต์เราเนี่ยมาแสดงผลด้านขวามือให้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครมีทุน ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็แนะนำว่าทำไว้ก็ดีนะครับ แต่อาจจะมี ค่าใช้จ่ายไม่แน่นอนนะครับ อยู่ที่ว่า เอ่อมีคนต้องการลงโฆษณา กับ Google มากแค่ไหนนะครับ ซึ่งเขาจะใช้วิธีการ บิดหรือการประมูลราคานะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครให้ราคาดีที่สุดเนี่ยก็จะได้อยู่ในตำแหน่งที่เห็นสะดุดตามากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าเพจของ Google AdWords นะครับ ท่านอาจถ้าท่านสนใจเนี่ยอาจจะพิมพ์ใน Google ว่า Google AdWords นะครับ ก็จะมาเจอหน้าเพจนี้นะครับ ถ้าเกิดสนใจอยากใช้บริการนะฮะ จากนั้นเมื่อเรากดเข้ามาดูในเว็บไซต์เราเนี่ย เออโทษ เออขออธิบายตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ เนี่ยครับที่ผมเอาเมาส์ชี้เรียกว่า title นะครับ ส่วนที่เป็นข้อความประโยคส่วนนี้เรียกว่า เอ่อถูกดึงมาจาก Meta Description นะครับ ซึ่งส่วน title เนี่ยก็คือส่วนนี้นะครับ ส่วนบนสุดเลย ถ้าเกิดเราเอาเมาส์ชี้เนี่ย มันก็จะขึ้นคำที่เราใส่ไปทั้งหมดใช่ไหมครับ แต่ว่า Google เขาจะ จำกัดคำตรงนี้ไว้ ตรงไหนที่เกินเนี่ยเขาก็จะจุดๆๆตามภาพเลยนะครับ ส่วน Meta Description นี่นี่ก็คือส่วนนี้นะครับ ถ้าท่านใช้เบราว์เซอร์ Firefox นะครับ ให้กดดู Source Code เนี่ยครับ Meta Description ก็คือส่วนนี้นะครับ ส่วนในส่วนนี้ เว็บไซต์ที่ทุกเว็บไซต์ที่ควรจะมีก็คือ ท่านเอ่อเว็บไซต์ควรจะมีคือพวก Meta Name Keyword นะครับ Meta Name Robot Meta Name Description นะครับ Title ตรงเนี้ย เว็บไซต์ที่ดีก็ควรจะมี Meta ต่างๆเหล่านี้นะครับ เพราะว่าจะทำให้เราเอ่อมีเปอร์เซ็นต์ในการติด Google ได้มากขึ้นนะครับ และไอหน้าจอเนี่ยครับ Source Code พวกนี้ก็คือคือสิ่งที่บอทของ Google เขามองเห็นนะครับ คือเขาจะเห็นเป็น source code นะครับ เวลาบอทเขาเข้ามาเก็บข้อมูลในเว็บไซต์เราเพื่อไปประเมินในการจัดอันดับนะครับ นะครับเขาก็จะมาเก็บเออเขาก็จะมองเห็นเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่า ในสายตาของคนเราเนี่ยก็จะเห็นเว็บไซต์เป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ เป็นรูปภาพสีสันนะครับ ส่วนการปรับแต่งด้าน seo เนี่ยต้องบอก ก่อนนะครับว่า มันจะไม่มีข้อมูลที่มีหลักฐาน ชัดเจนเป็นทางการจาก Google นะครับ Google เขาก็จะบอก แค่หลักการเบื้องต้นนะครับ ส่วนหนึ่งเท่านั้น ส่วนเงื่อนไขอีก ร้อยแปดพันเก้า เนี่ยเขาก็จะสงวนไว้เป็นความลับทางธุรกิจนะครับ ซึ่งเรื่อง seo เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับ ผู้รับทำแต่ละคนนะครับว่ามีประสบการณ์หรือมีการทดสอบทดลองกับตัวเองมาอย่างไรนะครับ เมื่อได้ผลอย่างไรเนี่ยก็จะมาปรับใช้ในเว็บไซต์ของตัวเองนะครับ คืออย่า เอ่อ คือจะบอกว่ามันมันจะไม่มีหลักการที่แบบ ชัดเจนนะครับ มีมีแหล่งอ้างอิงยืนยันเป็น ลายลักษณ์อักษรอย่างเงี้ยครับ ในส่วนความเข้าใจของผมเนี่ย ก็คือ ผมก็จะสอดแทรก keyword ไว้ในเนื้อหานะครับ ถ้าท่านสังเกตดู เช่นนัดทำเว็บไซต์ราคาถูกนะฮะ ผมก็จะพยายามใส่เข้าไปในบทความของผมนะครับ แล้วก็จะต้องมีการให้ความสำคัญนะครับ อาจจะ ใส่ เอช หนึ่ง นะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวอักษรใหญ่ขึ้นนะครับ ใส่แท็ก เอ่อตัวหนาให้กับ keyword นะครับ ส่วนต่อมาก็คือพวกเมนูนะครับ แล้วก็จำนวนหน้าเพจเนี่ยผมก็จะเน้นให้มีหน้าเพจ พอสมควรนะครับ หรือมีเยอะ ได้เนี่ยยิ่งดีนะครับ แล้วก็ผมจะเน้นพวกเมนูสากลที่ผมคิดว่ามันเป็นสากลนะครับ ก็คือเมนูรู้จักเราเมนูติดต่อเราเนี่ย ผมคิดว่า Google เขาอาจจะ ใช้ในการประเมิน ด้วยนะครับ แล้วก็ YouTube ควรจะมีใส่ในหน้าเว็บเพจบ้างนะครับ เพื่อให้เว็บไซต์เรา มีสื่อในการเสนอ สื่อในการนำเสนอที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ เอ่อแล้วก็มีบทความที่อัปเดตนะครับ บ่อยๆ ยิ่งดีนะฮะ ก็เนี่ยครับส่วนบทความนะครับ ในส่วนภาพเนี่ย ก็จะต้องมีการใส่ชื่อภาพนะครับ ซึ่งซึ่งบอทเขาจะ เอ่อเก็บข้อมูลจาก แท็กชื่อภาพนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มองที่รูปภาพเป็นสำคัญนะครับ จากนั้นก็พวก Google Map Facebook Google บวกเนี่ย อันนี้ก็ควรจะ สมัครแล้วนำมาใส่นะครับ เพราะว่าอย่างเช่น Google Google บวกเนี่ยในหน้าเพจทางธุรกิจเนี่ย เวลาเราไปสมัครมันมันจะสมัครลำบากนะนิดนึงนะครับ ก็คือ เขาจะยังไม่อนุมัติให้เรานะครับ ทาง Google เขาจะส่งพินจากอเมริกามาให้เรา เพื่อให้เรานำพินรหัสตรงนั้นไปยืนยันกับทางเขาอีกทีนะครับว่า เออเราอยู่ที่นี่จริงๆ มีตัวตนจริงๆนะครับ คือถ้าเกิดเราเป็นไปได้เนี่ยเราก็ควรจะสมัครแล้วทำการใส่ให้นะครับ เอ้ยสมัครแล้วทำการ เอามาเชื่อมโยงกับเว็บไซต์เรานะครับ ก็รายละเอียดเบื้องต้นคร่าวๆผมก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดท่านสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย เออจะสอบถามผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ